นางกินข้าวยัง
กินข้าวครับ อืม อันนี้ก็ฮะอัน ซุบบักเกีย
ใส่ซุปบักเขือ
อืม
เอากินให้เบิ่งกินให้เบิ่งดู
บ่กิน
นี่ว่าซุปบักเขือ
อืม
อันนี้ก้อยเนื้อ
เฮ้ยกว่านี้
โอ้โอ้นี่สีอิหยังก็
เจ็บเลยเด้อ
อันนี้เขาเนี่ยไอ้
รวมมิตร
โลสามสิบกีบ
สามสิบกีบ
กับไตเดียวผม
เอ้ยบ่เป็นหยัง
เอากินให้เบิ่งเนี่ย คำยังไง ป้าบเสียบบ่นาง
หมดเท่านั้น
อืมนางเสียบบ่ อันนี้ก็เนี่ย
ลวกผัก
ผักอิหยังผักหวานผักน้ำ
ผักน้ำ
ผักน้ำเกาหลีติ
แม่นหมดเท่านั้น
เอาจะคำดู
บ่กิน
นี่
บ่แซ่บ
เสียบดิ
บ่
เนี่ย เอากินให้เบิ่งกันเด้
อืม บ่กินครับ
อืม อืม นางกินซุปซุปบักเขือรุ่นนาง
ไม่บ่เท่านั้นซุบบักเขือ
เอาข้าวเหนียว อืม
ของมักนะซุบบักเขือนะ
บ่แม่นซุปบักเขือเต็มที่ดอกไอ้เขาเอิ้นอิหยังวะ
ซุบบักเขือป่า
อืม
นี่นะ
เมี่ยงเมี่ยงปลา บ่มีสะระแหน่เนาะ สะระแหน่ไหม
ไปลักเอา
อืม อยู่ไส
อยู่ข้างหัว
บ่ทันเกิด
ข้างหัว
อยู่ไส
ข้างหัว
โอ้ยเนาะนี่ข้าวเหนียวครับ เอฟเอฟ อันนี้หยังก็เขาเนี่ยก็
เขาเอิ้นว่า
สบายนางเรือ
ส
สามสิบกีบ
สบายนางรวมมิตร
เรายังไม่ยังไม่เบิ่งจะพูดปวดวะ
เฮ้ย
แอบเตี้ยวอ่ะ อืม เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ จดจัดจัดจัด เอาพริกหน่อยบ่
อืมบ่ สิไปหาพี่ตัว
หืม
สิไปหาลูกพี่นะ
ฮ้ย
ผมสิกลับไทยนะ
มึงคือบ่ใส่เม็ด
เอ้ยบ่เป็นหยังอยู่ในห้องนะ
บ่
อืมผมสิไปหาลูกพี่นะ เพื่อลูกพี่ซอยได้ กลับไปผมจะค่อยสิว่าไอ้ ไปเขารวมวงการนะ
อ๋อ นี่ซุปซุปบักเอียงบักเอียงเนี่ยเอาซิมให้คำดู
ซุป ซุบบักเขือ
นี่อาจารย์เฮ็ดเอง
ซุบบักเขือใส่ปลาพี่น้อง
เออนั่นล่ะเสียบบ่ โอ้คันใส่สะระแหน่เนาะ
หมดตอนนั้นพี่น้อง
นี่สะระแหน่มีผักเจริญเนาะ
อืม
มันบ่มีมันบ่มีแต่ก็ยังว่าก็ยังว่า
อืมถ้ามีก็ไปปล้นเอานะ
อืม
ผมบ่แม่นโจรนะ แต่ว่า
แม่น บ่แม่นโจรแหล้ว
นี่บ่แม่นโจรนะ อันนี้ฮอทดอกฮอทดอก
แต่คันมีนี่คือว่า บ่รักกะลก
อืมบ่เท่านั้นนะ
<laughs> แม่นบ่
อืมบ่เท่านั้น
ถ้ามีแถวนี้บ่รักกะลก
อืม
อยู่นี่ กับพอมีพอกินเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ซื้อเอาดิ ซื้อเอา
อันนี้เนี่ยครับ
อันเนี้ยในอันนี้อันนี้
จุนะ
เนี่ย เสียบบ่
เมื่อตอน
เออทางนั้นอยากกินนั่นอยากกินส้มอึ่งบ่เนี่ยตายบาดเนี่ย แอฟริกาใต้อยากกินตัวอึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าหนูเฮาม่วน บ่แม่นเด้อครับเด้อเว้าเว้าเล่นจักเขาเว้าหยังกันดอกบรึดๆอยู่ นี่แหมอันสามสิบกีบแหมครับ
นะ
สามสิบกีบหม้องนี้มันเสียบ
นะ สามสิบกีบก็มีแต่หม่องนี่แหละ
ใส่
หม่องที่ว่ามีขาวๆนำเนี่ย
ใส่เบิ่งให้ให้น้ากินได้คำมื้อกันนะ
อ่ะ
ป่วยป่วยเบิ่งกันนะ
อ่ะจัวนะ
นี่บ่ นี่บ่
สิมึงเอ้ยนี่นะมันต้องมีขาวๆนำนะ
เดี๋ยวบ่กินนั่นจังซี่เนาะ
อืม
บ่ต้องจิบแก้มก่อนทีแรก อืม แซ่บอยู่เด้อ เอาแบบแบบบักบักบึกบึกเลยดิ นี่ครับบักบึกบึกเลย
อืม ม่วน
บ่ต้องเฮ็ดหน้าคนไทยดอกครับ เพราะว่า นี่
หน้าตาบ่หล่อคือผมหรอก
บึบ ฟังเสียง อืม อืม
หน้าตาบ่หล่อคือผมดอกคนกินน่ะ
อืม
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวฮ้อน
อืมหมดเท่านั้น ข้าวเหนียวนะ พี่น้อง
กับซุบบักเขือครับพี่น้อง
ซุบบักเขือใส่ปลาครับ นี่
อืมเฮ้เฮ้
นี่
เฮ้
คำใหญ่ๆ
อื้อหือเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเอาอีกคำหนึ่ง
นะ
อีกคำหนึ่งให้มึงเดี๋ยว
คำน้อย กินน้อย
ไปถ่ายอยู่หันคำใหญ่ นี่นะ คำใหญ่นะ
บ้านฝากผู้ใดมาน่ะ
ฝากทุกคนนะ
เอานี่เอาให้ฝากบังนกด้วย
ฝากพี่นก
นี่ใหญ่กว่านั้นให้บังนกอ่ะ
พอแล้ว นี่ครับ
เนี่ย เอา
จวดพี่น้อง
งับเข้าไป นั่นเร็วโอ้โห สมผักบ่ได้ออกมากินบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ยสมผักในตู้เย็นจวดจ้าดมาทันคือเก่านี่กินกับผักอันนี้หมองมันสิแซ่บครับพี่น้องเอ้ยแต่ประเทศไทยเฮาบ่มีเด้อครับเด้อนี่เขาเอิ้นไอ้อิหยังก็ผักหนามอันนี้ผักเป็นเป็นผักผักสมุนไพรของเกาหลีครับ นี่ เป็นผักสมุนไพรของเกาหลี กินพวกใดเป็นโรคเบาหวานนี่ก็เขาเอิ้นแต่ผมก็บ่แม่นหมอหรอก แต่กินแล้วลดความดันสรรพคุณหลายนี่ครับ นี่นี่นี่ผักหนามโอ้ถ้ามีโอกาสผมสิไปไทยเบิ่งอยู่เด้อครับเด้อ
เมืองไทยบ่มีเด้
แต่เมืองไทยบ่มีครับ มันนี่อยู่กับเมืองไอ้เมืองหนาวเนาะ
เกาหลี
นี่อยู่เกาหลีเขาสิผักหนามเตหอม บอกบ่ถูก <laughs> จั่งใดดอกเจอกันมาขายในมาร์ทเนี่ยแพงผมบอกว่าแพงเลยครับจะบอกไหมเนี่ยสามยอดสี่ยอดนี่แหละสามพันมั้งได้สามพันเหรอคิดเป็นเงินไทยติตันสามพันบ่
อิหยัง
บ่พูดถึงว่ายอดผักน้ำนี่ไหมเป็นสามพันไหมเขาก็คิดบอก
บ่รู้คือกัน
โอ้ยบ่แม่นสามพันเงินไทยหรอกเว้ยนี่แหมยอดนี่แหมนี่แหมเนี่ยแต่ไปซื้อมื้อนั้นแต่บ่ได้อืมไม่ยอดงามอันนี้ลงคลิปซื่อๆแต่บ่ได้ถ่ายเด้อฮะ
แบบใดอีก
อันนี้ถ่ายไว้ซื่อๆแต่บ่ได้ลงแหม
อืมครับแม่นอยู่ถ่ายไว้
อืมถ่ายแค่ถ่ายไว้ซื่อแค่บ่ได้ตัดต่อหรือเก่านะตอนที่พอแล้ว